สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ บล็อกไฟฟ้านะครับยี่ห้อ Makita รุ่น 6904VH นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบล็อกไฟฟ้านะครับ ขนาดแกนจับนะครับ จะอยู่ที่ 4 หุนนะครับ ขนาดแกนจับนะครับ สินค้านะครับจะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีกล่องใส่ เครื่องนะครับ เป็นกล่องอย่างดีนะครับ1ใบ ลูกบล็อกนะครับจำนวน3ลูกนะครับ จะมีเบอร์26 1ลูก 21 1ลูก แล้วก็ขนาด17นะครับ เบอร์17 1ลูก ใบคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันสินค้านะครับ โอเค เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆก่อน ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของเครื่องนะครับ ตัวนี้คือปุ่มเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้คือความแรงครับ จะมีเบอร์ L กับ H นะครับ ส่วนสเปคของเครื่องนะครับ กำลังวัตต์นะครับจะอยู่ที่ 3,600 วัตต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับ speed นะครับอยู่ที่0ถึง 2,400 รอบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ0ถึง 2,100 รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้คือ ความแรงตอนกระแทกนะครับ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ ขนาดแกนจับนะครับจะอยู่ที่ 4 หุนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของเครื่องกันนะครับ ความแรงจะตามมือเรากดด้วยนะครับสวัสดีครับ แล้วก็ปรับสปีด โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ